เพราะว่าแต้วบอกว่าเราได้เลิกแล้ว
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
ธันวานี้ครับธันวา ตอนนี้ที่ได้มากันมาเป็นวันที่ สิบเก้าธันวาครับ
อาทิตย์หน้าแล้วนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับก็เตรียมงานมาสักระยะกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบได้มีโอกาสกิ้งกังบอกกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยงานงานนี้มันจะเป็นงานที่เอ่อ เป็นงาน งานแต่งงานมั่นให้กับผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เชิญเชิญเป็นเป็นงานพิธีที่เราจะทำให้กับผู้ใหญ่
ที่
แต่ว่าพอถ้าเกิดว่างานเด็กๆอ่ะเดี๋ยวมีงานเด็กๆแยกไปอีกทีนึง
after
ไม่มีเพื่อนเจ้าบ่าวครับไม่มีเพื่อนเจ้าบ่าวแต่ว่าแต่ว่าอย่างเกรท
เขาตื่นเต้น
วรินทรก็ต้องไปชัวร์อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไปรอแบบรอลูกเลยแล้วกันอะไรเงี้ยบอกว่า
เฮ้ย
ไม่
คือบอกเฮ้ยมันไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่เราไม่รู้นานแค่ไหนนึกออกไหมคือมันต้องงานนี้
เออ
เอางี้แล้วกันแบบมันคงเป็นสิบสิบปีผมหารสองให้สักห้าแล้วกันสักห้าบาทสักห้าบาท
เป็นยังไงบ้างกับรูปที่เราลง
ครับ วันนี้รูปรูปที่เราลงวันนี้อะครับ
เออ
ก็เป็นรูปพรีเวดดิ้งแหละแล้วก็ feedback น่ารักดีครับหมายถึงว่าทุกคนก็แบบว่าชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนทุกคนมายินดีเยอะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ก็ทุกคนก็แบบแบบว่าก็บอกเลยว่าแบบเอ้ยทำไมหวานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คอนเซ็ปต์มันคืออะไรครับผม
คือจริงๆอ่ะผมอะอยากถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยกันแบบที่บ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าคือจนสุดท้ายแล้วบ้านมันก็ยังแบบไม่ไม่ได้เรียบร้อยยังไม่อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าคืออยากให้มันแบบเป็น feel แบบ คืออยาก คล้ายๆแบบเราอยู่ในบ้านแต่ว่าพอยสำคัญอ่ะคือเราอยากเอาน้องหมามาถ่ายด้วยอะไรเงี้ยแบบลูกๆของเราอะไรเงี้ยครับ
เห็นเห็นภาพที่ออกมามันได้ดั่งใจไหมหลายคนรู้สึกโอ้โหมันเป็นแบบ
จริงๆก็แบบว่าน่ารักดีครับหมายถึงว่าที่ผมดูเองผมก็ชอบอะไรเงี้ยก็น่ารักน่ารักครับก็เป็นความทรงจำอันหนึ่ง
อ่ะซึ่งโพสต์แรกรูปแรกมันสื่อถึงอะไร ที่มันดูมีอะไรมาบังหน้าแบบหลายคนก็จินตนาการ
<laughs> จินตนาการเลยฮะ
ใช่
หมายถึงว่ารูปไอ้ขาวดำมาเหรอครับ
ใช่ภาพแรกโพสต์แรก
อ๋อครับผมก็ก็ มันก็เป็นแบบหวานๆที่แบบนิดหน่อยอะไรเงี้ยนิดหน่อยอะไรเงี้ย มีแบบเฉียดๆนิดหน่อยอะไรเงี้ย
แต่คนเขาคนเข้าไปถามเขาไปแซวเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่ครับคนมาแซวเยอะแซวเยอะแซวเยอะครับ
เป็นไงบ้างชีวิตกำลังจะเป็นฝั่งเป็นฝาแบบ จะเต็มตัวแล้วอย่างเงี้ยเออ
จริงๆตอนนี้ก็ยังยังยังไม่ได้รู้สึกอะไรมากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็พยายามพยายามเตรียมเตรียมทุกๆอย่างไว้อะไรเงี้ย
เออเออ
เพราะว่าแต้วบอกว่าเราได้เลิกแล้ว
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
เพราะเราคุยกับแต้วแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่คุยแล้วคุยแล้ว
เตรียม
ใครก่อนใครก่อน
ผมก่อนครับ
เออเตรียมตัวทันไหมอะพี่เจมส์
เร็วว่าก
ประกาศเลิกเลย
แสดงว่าเราครึ่งมกรา
ตั้งแต่มกรานะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ธันวานี้ครับธันวา
โอ้
กรีดเลย
ยินดีด้วยจะมีเมียแล้ว
ดีใจด้วยนะ
เธอต้องบอก
ธันวานี้แล้ว
ดีใจด้วยนะไม่อยากรู้วันละ
จริงๆก็บอกบอกบอกได้บอกได้บอกได้ครับ
อ่า
อ่า พอพอจะบอก
อะไรนะ
เอ่อเป็นตอนนี้ที่ได้มากันมาเป็นวันที่ สิบเก้าธันวาครับ
อุ้ย
เจมส์คิดว่า
พี่ พี่
ใช่ครับ
พี่เจมส์ถึงขั้นดูว่า
ดูว่าเอ้ยวันนี้วันอะไรนะ
ถูกหรือเปล่า
วันนี้วันอะไรวะใช่ใช่ครับ
ไม่ไม่อาทิตย์หน้าแล้วนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
พิธีมั่นแต่งในวันเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ ก็ใช่แหละครับ หมายถึงว่าคือคือเอ่อวันวันเนี้ยเป็นวันที่แบบคุยกันไว้สักพักหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็เตรียมงานไว้สักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย
เธอเตรียมงานกี่เดือนกี่ปี
เธอแบบมามาเร็วแล้วเร็วมากเลยอ่ะ
<laughs> ครับก็เตรียมงานไว้สักระยะ
อ๋อ
มาแซงแซงแซงพวกไปหมดเลย
แต่
ใช่
เลยใช่
เออ
เธอปาดเธอปาดหน้าทุกคู่เลยเหรอ
แปลว่าจริงๆเจมมี
แซงแซงพวกไปหมดเลย
คิดว่าเพื่อนเพื่อนที่รู้แบบว่าเขาเตรียมตัวทันไหมคะ
เออ
แต่ว่าคือจริงๆอ่ะเพื่อนแบบเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบได้มีโอกาสกิ้งกังบอกกันไปแล้วอะไร
เออ
อ่า
อย่างเงี้ยว่าแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ณวันนี้มันมันเหลืออีกอาทิตย์เดียวมันมันมันยังติดขัดอะไรไหมหรือว่ามันทุกอย่างโฟลว์
ทันไหม
อืมถ้าเกิดณวันนี้แล้วกันนะครับก็ยังก็ยังถือว่า flow อยู่ทุกอย่างก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยก็
แต่เจมส์ดูไม่เขาเรียกไงไม่ลุกไม่ลุกลี้ลุกลนเพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นเขาแต่งงานเขาจะรู้สึกว่าไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ยังไม่เสร็จ
ดูไม่เดือดร้อน
เออผมอาจจะลืมไปบางบางอัน <laughs> ไม่ไม่ไม่แต่ว่าคือเรียกเรียกว่าเรียกว่าเราคุยเราทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละครับหมายถึงว่า
เอา เจ็บ เออเออเออ
แต่ว่าพี่พี่เจมส์จะมีแขกที่เตรียมไว้ประมาณกี่คนคะ
คือทำงานมาสักระยะแล้ว ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะครับคือคือคือจริงๆเอ่องาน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 เนี้ยมันจะเป็นงานที่เอ่อ เป็นงาน งานแต่งงานหมั้นให้กับผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า
เราก็เชิญเชิญเป็นเป็นงานพิธีที่เราจะทำให้กับผู้ใหญ่
ดี
แต่ว่าพอถ้า
อ่า
after
เกิดว่างานเด็กๆอ่ะเดี๋ยวมีงานเด็กๆแยกไปอีกทีหนึ่ง
อ๋อหลังจากอีกเดือน
อ๋อ
หลายเดือนผ่านไปอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ครับอันนั้นก็เป็นงานเด็ก
อันนี้จะจัดที่จัดที่นี่หรือว่าจัดที่บ้าน
อันนี้จัดจัดที่กรุงเทพครับจัดที่กรุงเทพ
อืมอยากรู้เพื่อนเจ้าบ่าวคือใคร
ไม่มีเพื่อนเจ้าบ่าวครับไม่มีเพื่อนเจ้าบ่าว
โอ้ย
เอาไปเป็นงานแบบ
เป็นงานเป็นงาน
อ๋อเป็นงานเป็นงานที่เป็นพิธีสวมแหวนให้ผู้ใหญ่ก่อน
เป็นเป็นงานเป็นงาน ใช่ครับเป็นงานผู้ใหญ่ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าอย่างเกรท
เจ้าสาวเป็นยังไงบ้างเขาตื่นเต้น
วรินทรก็ต้องไปชัวร์อยู่แล้วนะครับหมายถึงว่าอย่างทุกๆงานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า มีมีใครที่เราบอกว่าไม่ต้องไปก็ได้
อย่างเกฟวรินทร์เนี่ยเราคาดหวังกับซองไหม
ทองหรือทองดีกว่า
เออเฮ้ย
พูดเลยพูดเลย
ต้องทองต้องทอง
เออใช่ต้องพูดตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เออต้องทองต้องทองแล้วตอนนี้ทองกำลัง
ให้สื่อเลยผ่านสื่อเลย
คือตอนคือเพราะว่าตอนแรกอ่ะผมบอกเขาไปแล้วแล้วเขาบอกว่าไม่มีอะไรจะให้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอา
เขาบอกว่าเดี๋ยวไปรอแบบรอลูกเลยแล้วกันอะไรเงี้ยบอกว่า
เฮ้ย
ไม่
คือผมเฮ้ยมันไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่เราไม่รู้นานแค่ไหนถูกต้องไหม
เออ
คือมันต้องงานนี้
เออ
เออ
อย่างน้อยก็ต้องแบบ
ห้าบาทนะ
ทองทองของแม่กุ้งต้องมา
กี่กี่บาทกี่บาท
โอ้เมื่อกี้ในใจคือสองบาทเลยห้า
เฮ้ย
อุ้ยเท่าไหร่นะ
บาทเลยฮะ
ห้าบาทเลย
ไม่ได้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 
สองบาทมันยังไม่ถึงแสนเลยมัน เราเป็นพระเอก
เราต้องห้าบาท
ไม่ได้
สมศักดิ์ศรี
สิบบาทเป็นอย่างต่ำ
ใช่เรารู้จักกันมาแบบเป็นสิบสิบปีอ่ะ
เออ
พี่ชายคนแรกในวงการก็ควรจะแบบ ปีละบาทเลยเหรอ
เออ
เออ
ให้มันเข้ากับมิตรภาพของเรา
เอางี้แล้วกันแบบมันคงเป็นสิบสิบปีผมหารสองให้สักห้าแล้วกัน
เออ
สักห้าบาทสัก
เออ
อุ้ยเรามักน้อยไปเปล่า
ห้าบาท
เออมันอันเนี้ยหยามเกตหยามพี่เกต
เขาเป็นลูกเจ้าของ เออแล้วเขาเป็นลูกเจ้าของร้าน
อ๋อ
ร้านทอง
ทองเออร้าน
อ๋อพี่เคเขาไม่รู้จะ
เลย
ร้านเจ๊กุ้งนะ
อ่า แบบสิบสิบบาทแล้วกันสิบบาทแล้วกัน
เออ
คาดหวังจะได้จริงไหม
ครับ
คาดหวังจะได้จริงไหมเนี่ย
ตั้งแต่บาทหนึ่งผมยังไม่กล้าเลย
แต่เจมส์พอพอมันแต่งงานพิธีวันที่สิบเก้าผ่านไปมันจะต้องใช้ชีวิตครอบครัวแล้วเรามีภาพนั้นไหม
ภาพครอบครัว
เอ่อ ไม่คือไม่คือไม่ได้มีภาพครอบครัวอะไรแบบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าคือทุกอย่างมันก็จะจะคงดำเนินไปแบบเป็นเป็นปกติของเราอะไรอย่างเงี้ยครับๆผมว่ามันมันคือมันก็เป็นแค่พิธีกรรมอันหนึ่งที่เราแบบว่าทำทำให้เพื่อเป็น
เออ
official ที่เราจะทำให้แบบว่าทั้งทั้งตัวเจ้าสาวเองแล้วก็ตัวแบบครอบครัวเองอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นพิธีกรรม
เจ้าเจ้าสาวเราตื่นเต้นไหมเนี่ยเจ้าสาวเราตื่นเต้น
เอ่อ
เขาชิลเหมือนเรามะ
ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ตื่นเต้นนะครับ
หรอ
แต่ไม่แต่เขาไม่รู้ว่าใกล้ๆวันแล้วมันจะแบบว่าลักษณะมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อแสดงว่าเขานิสัยเหมือนเราเลย
ชิว
ก็ชิลๆชิลๆแหละครับแต่ว่าคือ
ๆเออ
ต้องต้องบอกว่าในความชิลเนี้ยมันแบบมันมันถูกเตรียมมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือคือผ่านกระบวนการนั้นมาหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออเหลือทุกวันนี้ก็คือนั่งนอนให้หลับตื่นมาหน้าใสสวมแหวน
ครับก็พักพักผ่อนให้สบาย
จริงๆ คือไม่ได้เรียกว่า ฟ้าแลบอะไร เพราะจริงๆ ก็คือมีการเตรียมไว้แล้ว
เตรียมการมานานแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็มีการการคุยมานานแล้วแหละครับ
เจมส์คิดว่ามันจะเหมือนในละครที่เราเล่นมาไหมอะเพราะเราเล่นทั้งพีเรียดเล่นทั้งปัจจุบันแต่ง
ภาพแต่งงานอะไรเงี้ย
เราแต่งมาเยอะแล้ว
เออก็จริงครับ เออไม่รู้เหมือนกันครับผมว่าเดี๋ยวต้องไปรอลุ้นในงานว่าเป็นยังไงแต่ว่าผมว่าก็ผมว่าคงต้องมีตื่นเต้นกว่าถ่ายละครแน่ๆครับ
เออ
แน่ๆแน่
กลับมาเล่าให้ฟังด้วยนะว่าเหมือน
ๆได้ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
จะร้องไห้ไหม
อุ้ย
ไม่รู้เลยครับไม่รู้เลยครับ
เอ้ย
แต่ว่าปลื้มปลื้มครับปลื้มครับ
โอเคขอบคุณ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เจมส์
ยินดีด้วยนะคะ
อ่ะพี่ฝน
ยินดีด้วยค่ะ
อ่ะพี่เจมส์เอาไมค์ออกก่อนลูกมา
สวัสดีปีใหม่แฟนๆ TOP DARA นะคะ ปีหน้าปี สองพันยี่สิบห้า ขอให้ทุกคนเจอสิ่งดีๆนะคะ สิ่งที่สามารถนำทางให้ทุกคนไปอยู่ในที่ที่ดีๆขึ้นนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะคะ